สวัสดีครับเพื่อนๆ YouTube นะครับ วันนี้จะพาซ่อมเครื่องซักผ้านะครับ Samsung ถังเดียวนะครับ รุ่นนะครับ ดูรุ่นก่อน ประมาณ9โลนะครับ รุ่นเนี่ย WA90F5S5QW นะครับ 9 กิโลนะครับ อาการน้ำไม่เข้า ไม่เข้าไงเดี๋ยวลองดูอาการครับ เปิดเครื่องก่อนนะครับ สตาร์ทเลยนะครับ คำนวณผ้านะครับ ก็เปิดเรียบร้อยนะครับ นี่ ดู ใบพัด คำนวณผ้าก็ทำงานนะครับ นี่วิชิตง่ายๆนะครับ นี่เริ่มทำงานแล้วนะครับ แต่น้ำไม่เข้านะครับ ต้องเป็นที่วาล์วน้ำนะครับ ฟังเสียงนะครับ ต้องสังเกตว่าเสียงมันดังหรือเปล่า อันนี้เงียบเลยนะครับ วาล์วตัวนี้เงียบนะครับ เป็นที่วาล์วน้ำนะครับ ระบบน้ำเข้านะครับ ปกติจะดัง ตืดๆนะครับ เดี๋ยวเราต้องมาเปิดดูนะครับ เปิดดูวาล์วต้องแยกเป็น2สาเหตุนะครับ สาเหตุหนึ่งก็วาล์วเสียนะครับ วาล์วเสียก็คอยขาดนะครับ คอยขาด สาเหตุที่2ก็เป็นที่แผงนะครับ แผง ไฟไม่จ่ายให้คอยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่า เป็นที่อะไรนะครับ เดี๋ยวผมเปิดฝาก่อนนะครับ ตอนนี้เปิดฝาแล้วนะครับ วาล์วจะมี2ตัวนะครับ ตัวนี้ก็เสียบตรงนี้นะครับ ตัวฟ้าก็เสียบตรงนี้นะครับ มี2ตัวนะครับ อันนี้ผมจะลองว่าไฟมันจ่ายหรือเปล่าครับ ลองเปิดเครื่องก่อนนะครับ สตาร์ทเลยนะครับ ถ้าคำนวณเสร็จแล้วไฟ ตรงนี้ขึ้น200กว่านะครับ200กว่าโวลต์ก็แสดงว่าแผงดีนะครับ แผงดีแผงไฟจ่ายให้วาล์วนะครับ เดี๋ยวต้องมาวัดวาล์วอีกทีว่าวาล์วเสียหรือเปล่านะครับโอเคนะไฟมานะครับ ไฟมา200กว่านะครับ แสดงว่าวาล์วมัน <coughs> มีปัญหานะครับ เดี๋ยวเราลองวัดวาล์วดูนะครับ ปิดเครื่องนะครับ ถอดปลั๊กด้วยนะครับ ถอดปลั๊กแล้วก็ลองวัด <coughs> วาล์วด้วยนะครับ นี่การเช็ค อาการน้ำไม่เข้านะครับ ง่ายๆนะครับ ตั้ง R วัดความต้านทานมันนะครับ ดูตัวนี้ก่อน ดูตัวแรก ขากล้องมีก็ตาลายหน่อยนะครับ ก็วัด แบบนี้นะครับ อยู่ที่ 4K นะครับ โอเคครับตัวนี้ดีนะครับ 4K ลองมาดูอีกตัวนะครับ อีกตัวที่มีปัญหานะครับ แสดงว่าไม่ขึ้นนะครับ อันนี้ก็วาล์ว ขาดนะครับ ดูสภาพ เห็นป่ะครับนี่แตกเลยนะครับมีรอยแตกมันร้อนนะครับ แตก คอยตัวนี้ขาดครับเดี๋ยวต้องไปหาซื้อคอยตัวนี้มาเปลี่ยนนะครับ เดี๋ยวต้องหามือสองถ้าไม่มือสองมีก็เอามือหนึ่งนะครับ มีการเช็คแบบง่ายๆนะครับ ดีที่แผงมันดีนะครับถ้าแผงมันเสียอีกก็ งานใหญ่นะครับ นี่วิธีเอา คอยนี้ไป หาก็แงะเลยนะครับง่ายๆนะครับ ปกติจะใช้ไขควงแงะสองอันครับอันนี้มือหนึ่งถือกล้องมือหนึ่ง ต้องแงะนะครับ โอเคนะครับแบบนี้นะครับ แตกครับ ผมต้องไปซื้อตัวนี้มาเปลี่ยนนะครับ หรือไม่ เรา อยากลองก็เอาตัวนี้มาเสียบด้านนี้ก็ได้นะครับว่าน้ำเข้าหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวนะครับสักครู่นะครับ สายไม่ถึงนะครับเดี๋ยวก่อน โอเคได้นะครับ แล้วมาลองดูนะครับว่าน้ำมันเข้าหรือเปล่านะครับถ้าน้ำเข้าก็ จบนะครับ เขาอยากหน่อย หาปลั๊ก ปลั๊กเสียบหายอีกแล้ว เดี๋ยวนะครับ นี่วิธีเช็คง่ายๆนะครับ มาเปิดดูนะครับ อันนี้สลับคอยนะครับ คอยน้ำหนึ่งน้ำสองนะครับ ดูถ้าน้ำเข้าก็ เปลี่ยนคอยก็จบนะครับ โอเค น้ำเข้าแล้วครับ แสดงว่าคอยเสียนะครับต้องเปลี่ยนคอยนะครับ โอเค วิธีเช็คง่ายๆก็เท่านี้นะครับ ทุกคนจะซ่อมได้นะครับ ถ้าติดตามคลิปผมนะครับ นี่การเช็คคอยอย่างง่ายนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เดี๋ยวถ้ามีคลิป ใหม่ๆเดี๋ยวจะลงอีกนะครับ จะลงคลิปการล้างคอยนะครับอาการ น้ำไม่เข้าหรือว่าน้ำเข้าไม่ตัดก็อยู่ที่คอยตัวนี้นะครับ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ